น้องนี่ก็สิคั่วบักพริก คั่วหอมแดงกระเทียม มื้อนี้เราสิเฮ็ดเมนูป่นกุ้งจ้า สิเฮ็ดเมนูป่นกุ้ง คั่วหอมหอมนี่ เออใส่หอมแดงหลายหลายมันจั่งแซ่บ นี่จ้ะพี่น้องกุ้ง กุ้งขาว กุ้งขาวกุ้งนี่ล่ะสิเอามาป่นเหลือ กุ้งเหลือ ป่นเลยจ้าเลิศ อันนี้หัวกุ้ง หัวมันกุ้ง กับเปลือกกุ้งเราก็สิบ่ถิ้มเด้อพี่น้อง เราสิมาต้ม เอาน้ำนัว เอาความมันของมันออกมา ใส่ในป่นกุ้งนำมันก็สิแซ่บจ้ะ เราก็จะเคี่ยวจนงวดจนมันกุ้งออกมาเนาะ บัดนี้เราก็สิตำพริก กระเทียม แล้วก็หอมแดงที่เราคั่วไว้หอมหอมมาตำ ตำพอ อั่น หยาบหยาบเด้อพี่น้อง บ่ต้องตำแหลก เพราะว่าอันนี้คือเราอยากมีแบบว่า texture ในการเคี้ยวด้วย เวลาเรายำมันก็จะแซ่บ อืม เอาพอแล้ว ส่ำนี้พอ ตำหยาบหยาบบ่ต้องตำแหลก ใส่กุ้งลงไปจ้ะ โอเค ตำบัดนี้จ้ะ อืม ให้เนื้อกุ้งกับเครื่องพริก พริกแกงของเราเข้ากัน พริกป่นพริกแกงก็ว่าไป ก็ปรุงเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า ปรุงก็มีน้ำ น้ำปลาแดก น้ำปลา ผงชูรสใส่ตามใจชอบจ้า อันนี้ปรุงเรียบร้อยแล้วลืมถ่ายตอนปรุง แล้วก็มีใส่ข้าวคั่ว แล้วก็ใส่บักกอกเด้อจ้า อ่า บัดนี้เราก็สิเทน้ำมันหัวกุ้งลงนำ มันจั่งสิแซ่บสินัวเนาะพี่น้องเนาะ มาเลยจ้า อืม เฮ็ดแบบบ้านบ้านลาวลาวจ้า โอเค พอแล้วจ้า อ่า พอแล้ว บัดนี้เราก็สิใส่ผักลงไป ผักต้องหั่นด้วยไหม ไม่ใส่ไปเลย ผัก ผักก็สิมีผักแพรว ผักแพรวแล้วก็ผักเสริมใบมิ้น ผักเสริมน้อย ใบมิ้นท์ไง มันไม่ใช่สะระแหน่ ฮะ สะระแหน่มันจะเป็น สีม่วงๆอะนะ อันนี้มันเป็นใบมิ้นท์กินคือยาสีฟันนั่น นี่พี่น้อง เรียบร้อยจ้าป่นกุ้งขาว กินกับข้าวสวยร้อนๆหรือจะกินกับข้าวเหนียวก็ได้นะจ๊ะ ยั่วๆจ้า